สวัสดีเพื่อนสมาชิก droidsans ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับเราก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Mega นะครับผมซึ่ง Mega ตอนนี้ในวางตลาดในบ้านเราก็จะมี Mega ห้าจุดแปด ครับที่เป็น Duos คือเป็นแบบสองซิม แล้วก็ Mega หกจุดสาม ครับตัวนี้เป็นซิมเดียวนะครับ เรื่องของสเปคเนี่ยก็แตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ห้าจุดแปด ก็อย่างที่บอกว่าหน้าจอ ห้าจุดแปด นิ้ว ความละเอียดหน้าจอนี่เป็น คิว เอช ดี นะครับส่วนตัว Mega หกจุดสาม นี่ความละเอียดเป็น เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ส่วนในเรื่องของ ซี พี ยู และก็ แรม นะครับ Mega ห้าจุดแปด นี่เป็น Dual Core ของทาง Broadcom เป็น ซี พี ยู สายพันธุ์เดียวกับตัว Galaxy Grand นะครับแล้วก็ หกจุดสาม นี่จะใช้เป็น Snapdragon ซึ่งตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่อง ซี พี ยู นี่ หกจุดสาม นี่แรงกว่าพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าส่วนของ แรม เนี่ยก็ หนึ่งจุดห้า กิกะไบต์เท่ากันกล้องหลังครับก็ แปด ล้านเหมือนกัน แล้วกล้องหน้าก็ สอง ล้านเช่นกันจะเห็นว่าทั้งสองเครื่องครับมีดีไซน์ใกล้เคียงกันนะครับมันคือดีไซน์ของ เอส สี่ ครับเอามาปรับให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็นะครับทางด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม power ครับทั้งสองเครื่องเลยเห็นไหมครับแล้วก็ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นปุ่มปรับเสียง ส่วนด้านบนนะครับนี่ครับเป็นช่องเสียบแจ็ค สามจุดห้า ครับทั้งสองรุ่นเลย แต่ว่าตัว หกจุดสาม นี่จะมี นี่ครับเป็นช่อง infrared port เอาไว้สำหรับใช้ตัว Samsung Watch On ครับเป็นเป็นรีโมทครับเอาไว้เปลี่ยนช่องพวกทีวีพวกเครื่องเล่น ดี วี ดี อะไรอย่างนี้ด้านล่างก็เป็นพอร์ต Micro ยู เอส บี ครับด้านหลังตำแหน่งของ แอล อี ดี Flash ต่างกันนิดหน่อยนะครับตรงนี้วิธีการแกะฝาหลังของทั้งคู่นะครับ สลับ Mega หกจุดสาม อยู่ตรงนี้ ห้าจุดแปด ก็เหมือนกันครับตำแหน่งแกะฝาหลังอยู่ที่เดียวกัน แกะแล้วเห็นว่าขนาดของแบตเตอรี่นี่ต่างกันเลยนะครับตัว ห้าจุดแปด นะครับผมมีแบตเตอรี่อยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ หกจุดสาม สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ หกจุดสาม เนี่ยตัวแบตเตอรี่เขาจะมี เอ็น เอฟ ซี มาด้วย เพราะฉะนั้นก็สามารถใช้ S-Beam ได้ครับเอาไปแตะแลกเปลี่ยนข้อมูลได้นะครับ สำหรับช่องใส่ซิมนะครับ Mega ห้าจุดแปด นี่ซิมหนึ่งด้านบนซิมสองด้านล่างครับเป็นไมโครซิมทั้งคู่ ช่องใส่ micro SD อยู่ตรงนี้นะครับส่วน Mega หกจุดสาม ครับช่องใส่ micro SD จะอยู่ตรงนี้ครับเป็นช่องตรงนี้ช่องด้านบนตรงนี้ใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็ช่องใส่ซิมจะเป็นไมโครซิมครับเช่นกันเป็นช่องด้านล่างตรงนี้นะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันซ้อนกันอยู่ ทั้งสองรุ่นนะครับก็พร้อมกับ Android สี่จุดสองจุดสอง นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะมีส่วนเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของหน้าจอ Lock Screen นะครับ จากเดิมที่เคยมี Lock Screen แบบธรรมดาครับคือต้องปลดล็อกเพื่อจะเข้าไปหน้าแอปเท่านั้นนะครับตัวนี้จะมี Lock Screen Widget นะครับเรียกว่าสามารถจะเอา widget มาวางไว้บนหน้าจอได้นะครับ อ่ะมาดูกันต่อครับหน้า Home Screen นะครับ Touch Switch ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เอส สี่ เป็นยังไงพวกนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับเพราะว่าถอดแบบกันมา นี่ครับแอปต่างๆส่วนเสริมต่างๆที่ เอส สี่ มีนะครับที่เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆเช่นพวก Group Play นะครับ Group Play นี่มีทั้งคู่นะครับสามารถที่จะเล่นเกมส่งไฟล์แล้วก็ใช้เป็นลำโพงนะครับผ่านการเชื่อมต่อหลายๆเครื่องได้ผ่าน Group Play มี Story Album มี S Memo นะครับเช่นเดียวกันครับทางนี้ก็มีเหมือนกัน รวมถึงมีตัวนี้นะครับ S Translator นะครับที่เขาโฆษณากันในทีวีนี่แหละที่ว่า พูด ภาษาหนึ่งแปลว่าเป็นอีกภาษาหนึ่ง จะมีข้อแตกต่างส่วนเดียวครับ คือส่วนของตัว Samsung Watch On นะครับ ตรงนี้ สามารถใช้เป็นรีโมททีวีได้นะครับ แบบเดียวกับ เอส สี่ นั่นแหละนะครับ ตรงนี้ก็จะมีพอร์ตอินฟราเรดอยู่ ส่วนตัว ห้าจุดแปด จะไม่มีนะครับ สำหรับตัว ห้าจุดแปด นะครับ หน้าจอก็ดูโอเคก็สวยดีนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราเอามาเทียบกับ หกจุดสาม เนี่ยจะเห็นได้ว่าหน้าจอของเจ้า ห้าจุดแปด เนี่ยอาจจะไม่ละเอียดหรือว่าคมเท่า หกจุดสาม นะครับ แล้วก็ panel หน้าจออาจจะมีเรื่องของเรียกว่า แสงขาวๆ คือหน้าจออาจจะไม่สดมากเท่ากับตัว หกจุดสาม สำหรับตัว Mega ห้าจุดแปด Duos นะครับ ก็จะมีเรื่องของการใช้งานแบบสองซิม ตรงนี้ก็มาดูส่วนของการตั้งค่านะครับ นี่ครับ ตัวจัดการซิม เนื่องจากว่าเจ้า ห้าจุดแปด Duos มันเป็นสองซิมแบบ Dual Standby ครับ คือมีเสาใช้งานเนี่ยเสาเดียวนี่แหละ สามารถจะรับสายได้สองซิมก็จริง แต่ว่าเวลาใช้งานจะใช้งานได้แค่สายเดียวนะครับ พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดการใช้งานสองซิมไว้นะครับ สายหนึ่งโทรเข้าปุ๊บ เบอร์สองจะกลายเป็นปิดเครื่องไป ตัว Duos ก็เลยมีฟังตัว ห้าจุดแปด ก็เลยมีฟังก์ชันที่เหมือนกับตัว Grand นะครับ ตัวนี้คือเรื่องของการใช้ซิมคู่ ก็คือให้เรามาใส่เบอร์ นะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์อะไร ซิมเบอร์สองเบอร์อะไร เสร็จแล้วไอ้ตัวระบบมันจะทำการโอนสายอัตโนมัติ อย่างเช่น เราใช้งานเบอร์หนึ่งอยู่ เพื่อนโทรมาเบอร์สอง ไอ้เบอร์สองเนี่ยมันจะทำการโทร divert เบอร์มาเบอร์ที่หนึ่ง ก็สามารถทำให้เรารับสายพร้อมกันสองสายได้นะครับ แต่ว่าก็จะมีค่าบริการเพิ่มขึ้นมาเหมือนกับเราเอาเบอร์สองโทรหาเบอร์หนึ่งของเราเองนะครับ อันนี้ก็ เป็นการแก้ไขปัญหาของการใช้งานแบบ Dual Standby นะครับ แล้วก็ในส่วนของการจัดการซิมตรงนี้ก็สามารถที่จะเลือก เอ่อแล้วก็ในส่วนของหน้าจัดการซิมตรงนี้ครับ สามารถจะเลือกได้ว่าจะใช้บริการ Data ที่ซิมเบอร์อะไร แล้วก็จะเปิดปิดซิมไหนก็ได้นะครับ แบบนี้ ส่วนของหน้า Home Screen นะครับ ก็แน่นอนครับ มีหน้า Home Screen ทั้งหมดสูงสุดได้เจ็ดหน้าด้วยกันนะครับ บวกเพิ่มสูงสุดคือเจ็ดหน้าสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็เยอะเกินไปก็แตะลบทิ้งได้นะครับ แบบนี้ แล้วก็แอปพลิเคชันไอคอนนี่ก็เลือกมาวางได้ครับ โดยแอปไหนที่เราใช้งานบ่อยๆครับ แล้วก็เปิดแอป Drawer ขึ้นมานะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม อ่า ฟังบ่อย ก็แตะค้างครับที่หน้าจอแล้วเลือกวางได้ครับ ตรงไหนของหน้าจอก็นะครับ เลือกวางไปเลยปล่อยนะครับ แค่นี้ก็จะเป็นการวางแอปพลิเคชันบนหน้าจอแล้ว ส่วนตัว widget ครับที่เป็นข้อมูลต่างๆ ตัวนี้เนี่ย อืม ไม่อยากได้ Fidget ของ Flipboard เราก็แตะลบทิ้งออกไปจากหน้าจอได้ครับ อันนี้อาจจะมีโอมีหน้านี้ว่างเลย อยากใส่ widget เข้าไป ก็แตะค้างที่หน้าจอครับ แบบนี้บริเวณที่ว่างๆนะครับ แล้วก็เลือก แอปหรือ widget ขึ้นมาปุ๊บ นะครับ แล้วก็มาเลือกแท็บ widget ก่อนจะเลือกเป็น S Memo ครับ ก็แตะค้างแล้วก็วางที่หน้าจอแบบนี้ นี่ครับ ก็ได้แล้ว แล้วก็อันนี้อาจจะเลือกเป็น Google Now ครับ ก็วางไว้ที่หน้าจอเหมือนกันแบบนี้ ต่อมานะครับ ส่วนของ notification bar ครับ แถบแจ้งเตือนทางด้านบนตรงนี้ ดึงมาปุ๊บ ก็จะมีข้อมูลนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการ ตอนนี้ก็จะมีฟังก์ชันครับ ให้เราเลือกว่าจะเปิดปิดนะครับ เป็นสวิตช์ครับ เลือกเปิดปิด Wi-Fi Bluetooth นะครับ ฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องได้ อย่างเช่นตัว ห้าจุดแปด แล้วก็ หกจุดสาม เนี่ยเขาจะมีตัว Multi Windows ครับ เป็นฟังก์ชันจุดขายของ Samsung ครับ มีมาตั้งแต่สมัยตัว Note นะครับ อ่ะ มาลองดู Multi Window เปิดอยู่ครับ พอเปิดอยู่แล้วการเรียกใช้งาน Multi Window ก็แตะปุ่ม back ค้างไว้ครับ แถบจะขึ้นมาด้านข้างครับ เป็น Multi Window อยากไล่แอปอะไร แตะเอามาวางที่หน้าจอแบบนี้ อีกแอปหนึ่งจะเปิดด้วย แตะเอามาวางแบบนี้นะครับการทำงานแบบ Multi Window นะครับ เช่นกันครับ ดึงออกมา ดึงออกมาปุ๊บ นี่ครับ เรียบร้อย เป็นการทำงานแบบ Multi Windows ครับ ได้ทั้ง Mega ห้าจุดแปด และ หกจุดสาม ครับ ตัวนี้ก็เลื่อนดูแกลเลอรี่ได้ครับ แล้วก็แตะแถบตรงกลางเลื่อนให้มันขนาดเล็กใหญ่ขยายย่อได้นะครับ แบบนี้ นี่เช่นกันครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆครับไม่อยากจะใช้งานนะครับ และไอ้ตุ่มข้างๆเนี่ยมันก็น่ารำคาญซะเหลือเกินนะครับ เราก็แตะค้างอีกทีนึงครับ ลบทิ้งได้ มันก็จะหายไปครับ พอแตะปุ่ม back ข้างอีกทีนึง มันก็จะกลับมาใหม่ครับ เป็นการเปิดปิดของส่วนของ Multi Windows อ่ะ มาดูกันต่อครับ ส่วนด้านบนเนี่ยนอกจาก Toggle Switch แล้วนะครับ เราสามารถจะแตะปุ๊บขยายได้ครับว่ามี switch อะไรบ้างให้เลือกเปิดปิดได้นะครับ หกจุดสาม ก็จะมีฟังก์ชันมากกว่าครับ อย่างเช่นมีตัว Smart Stay มี Air View นะครับ มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ใช้ S-Beam ได้ ห้าจุดแปด ก็อาจจะมีน้อยกว่านิดหน่อยครับ คือจะมี Smart Stay อยู่ มี Multi Windows แต่ว่าไม่มี เอ็น เอฟ ซี ไม่มีเรื่องการใช้งานตัว S-Beam แล้วก็จากหน้านี้ครับ สามารถจะ access ส่ง Setting หรือการตั้งค่าตัวเครื่องได้ที่ปุ่มฟันเฟืองด้านบนนะครับเห็นว่าในหน้าของ Setting นะครับ หกจุดสาม มี เอ็น เอฟ ซี มี S-Beam ให้นะครับ สามารถใช้งานตัว เอ็น เอฟ ซี กับ S-Beam ได้ ส่วนของ My Device ครับ ตัว ห้าจุดแปด ก็จะมีเรื่องของการจัดการแบบสองซิม อ่า เพราะว่าเป็น Dual ระบบสองซิมนะครับ ครับ ที่เหลือก็จะมีฟังก์ชันเสริมต่างๆ เช่น blocking mode ครับ ก็เป็นเรื่องของการ หรือว่าภาษาไทยเรียกว่าโหมดการห้าม เป็นเรื่องของการบล็อกไม่ให้คนโทรเข้าในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง คือเป็นการปิดเสียงปิดสั่นทุกสิ่งอย่าง ฟังก์ชันเพิ่มเติมครับ ก็จะมีเรื่องของตัว motion and gesture นะครับ คือการเคลื่อนไหวแล้วก็ท่าทางการใช้ตัวเครื่องนะครับ อย่างเช่น พวก motion ต่างๆ ก็จะเป็นเรื่องของการอ่า direct call คือถ้าเกิดว่าเปิดเอ่อ message อ่านอยู่ หรือว่าเข้าไปที่หน้าเบอร์โทรศัพท์นะนี่ครับ พอยกเครื่องปุ๊บ มันโทรให้เลยนะครับ ไปที่เบอร์นั้นๆ Smart Alert ครับ เมื่อหยิบเครื่องขึ้นมาเนี่ย มันก็จะสั่นที่มือเรา บอกว่ามี miss call มา มีอะไรมา ในกรณีที่ว่าเราไม่รู้มาก่อนนะครับครับ ต่อมาคือเรื่องของตัว Palm Motion คือการใช้ฝ่ามือในการควบคุมตัวเครื่องนะครับ แบบนี้ครับ Palm Motion เป็นการจับภาพหน้าจอครับ ถูปึ๊ดก็เซฟภาพหน้าจอไปทีหนึ่ง ส่วน Mute and Pause นะครับ ตอนนี้ก็สามารถที่จะใช้ปิดทุกสิ่งอย่างได้ครับ สายเข้ามาเอามือวางปรับ เงียบนะครับ มี message มีอะไรเข้ามาเอามือวางแปะปุ๊บ มันเงียบเลย ไม่ร้องแล้วนะครับ แต่เดิมเนี่ยใช้ได้กับแค่ตัววิดีโอครับ คือดูวิดีโออยู่เอามือแปะปุ๊บ มันก็จะหยุดเล่นแล้วก็จะ pause ไปนะครับ แล้วก็ใช้งานกับสายเรียกเข้า แล้วก็พวก เอส เอ็ม เอส จากการแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูฟังก์ชันต่างๆที่มีนะครับ อย่างเช่น ผมจะลอง demo ให้แล้วกัน ในส่วนของตัว S Memo ครับ อันนี้ก็มีตั้งแต่ เอส สี่ แล้วนะครับ คือเป็นเหมือนคล้ายๆกับตัวเป็น S Note แหละ แต่ว่าเป็นฟังก์ชันที่น้อยกว่าครับ คือวาดภาพเขียนรูปได้นะครับ มีเรื่องของตัวหัวปากกาหลายๆแบบ แล้วก็สีสันให้เลือกได้เช่นกัน แต่ว่าฟังก์ชันอะไรก็จะสู้เรื่องของตัว S Note ของฝั่ง Galaxy Note ไม่ได้นะครับ สามารถที่จะ insert ภาพถ่ายนะครับ เข้ามาวางแปะแปะแปะได้นะครับ อย่างเช่นเลือกภาพจากแกลเลอรี่มาวางนี่นี่ครับเลือกมาวางได้แบบนี้ ส่วนตัว S Translator ครับที่มีแบบเดียวกับในตัว เอส สี่ คือ ห้าจุดแปด หกจุดสาม นี่มีด้วยกันเลย เราก็สามารถที่จะเลือกพูดภาษา หนึ่ง ไปเป็นภาษาที่ สอง ได้ อย่างเช่นนะครับ ผมเลือกภาษาข้างบนนี่เป็นญี่ปุ่น ภาษาข้างล่างนี่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวลองพูดกันดูปุ๊บ โอไฮโอโกไซมัสครับเรียบร้อยครับ ก็จับภาษาญี่ปุ่นที่ผมพูดออกมานะครับ แล้วก็จะมีการส่งข้อมูล อันนี้เป็นต้องบอกว่าบริการ S Translator นี่ต้องใช้งานบริการผ่าน Data Connection คุณจะต่อ Wi-Fi หรือ สามจี หรือ Edge ก็ได้นะครับ เสร็จปุ๊บ นี่ไง แปลแล้วเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Good morning อ่าแล้วก็ให้เขาพูดมาได้นะครับว่าพูดว่าอะไร
Good morning.
おはようございます。
อ่า นี่ครับคือการใช้งานของตัว S Translator นะครับ คราวนี้อ่ะถ้าผมอยากจะพูดกลับไปหาเขาล่ะ เขาทำภาษาญี่ปุ่นมา ผมก็พูดกลับไปครับ Hello let's have a breakfast อ่า ผมก็ชวนเขาไปกินข้าวเลย
Hello, let's have a breakfast.
อ่ะ คราวนี้ภาษาญี่ปุ่นครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นคอนนิจิวะ something นี่แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าแปลพูดอะไรต่อแล้ว เพราะอ่านไม่ออกนะครับ เราก็กดที่ตรงนี้ครับปุ๊บ
こんにちは、朝食を食べよう。
สวัสดีกลับ แล้วก็ชวนไปทานข้าวเช้าด้วยเลยนะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ คือส่วนที่เรียกว่า Group Play นะครับ Group Play นี่ก็มีมาตอนแรกคือ Galaxy เอส สี่ นะครับ แล้วตอนนี้คือรุ่นใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยจะมี Group Play ติดมันด้วยอยู่แล้วนะครับ นี่ปึ้งนี่ครับ เดี๋ยวผมจะให้ตัว หกจุดสาม สร้าง Group Play ขึ้นมาครับ อ้าว ผมใช้ตัว หกจุดสาม สร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนหนึ่งกลุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม เป็น password ครับในการจอยกลุ่มขึ้นมานะครับ คุณใช้ Samsung รุ่นไหนก็ได้ครับ ที่มี Group Play คุณจอยกลุ่มกันได้หมดเลยนะครับ ถ้ามีคนแชร์กลุ่มอยู่ใกล้เนี่ยก็จะเห็นว่ามีกลุ่มไหนอยู่บ้างนะครับ ใส่รหัสผ่านหนึ่ง สอง สามแล้วก็จอยกลุ่มเข้าไปครับ ทั้งสองเครื่องอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับมีจำนวนสมาชิกสองคน ผมจะแชร์เพลงครับจากเครื่อง หกจุดสาม ไป เนี่ยครับ ตอนนี้ ตัว หกจุดสาม นี่ทำหน้าที่เป็นลำโพงด้านซ้ายแล้วก็ ห้าจุดแปด เป็นลำโพงขวานะครับ เราก็จะได้ระบบเสียงสเตอริโอขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ในกลุ่มเพลงสามารถจะจอยทั้งหมดแปดเครื่อง เราก็จะแบ่งหน้าที่กันใครเป็นลำโพงซ้ายขวาหน้าหลังนี่ ไอตัวเครื่องที่เป็นเจ้าของกลุ่มครับสามารถจะจัดตั้งได้นะครับ นี่ครับเลือกให้ลำโพงไหนดังเบาได้ด้วยนะครับแบบนี้ แล้วก็ยังเล่นเกมในกลุ่มได้ด้วยครับ ตอนนี้ก็จะมีเกมอย่างเช่น Canimal นะครับแล้วก็มี Come to Us Poker ซึ่งเกมตัวนี้ก็สามารถจะโหลดเพิ่มเติมได้นะครับ สำหรับ Mega ทั้งสองรุ่นครับกล้องแปดล้านเท่ากันแต่เท่าที่เช็คดูนี่เหมือนกับเซ็นเซอร์ของตัว หกจุดสาม นี่จะดีกว่า ห้าจุดแปด นะครับอ่ะลองดูฟีเจอร์พื้นฐานก่อนแล้วกัน โหมดการถ่ายภาพก็จะมีทั้งหมดเจ็ดโหมดด้วยกันครับมีถ่ายภาพอัตโนมัติมี Beauty Face มี Best Shot นะครับมีภาพถ่ายแบบต่อเนื่องมี Best Face มี Sound and Shot นะครับคือถ่ายแล้วก็อัดเสียงไปด้วยมี Panorama แล้วก็มีโหมด Sport ส่วนการตั้งค่าต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะมีการเปิดปิดแฟลชตั้งเวลาถ่ายนะครับ มีการปรับค่า exposure value ได้นะครับตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นตัว setting เบื้องต้นนะครับการตั้งค่าเบื้องต้นถ้าเกิดเราแตะที่ปุ่ม ฟันเฟืองอีกทีหนึ่งก็จะมีเมนูตั้งค่าเพิ่มมาอีกนะครับ ส่วนภาพถ่ายส่วนของวิดีโอ ครับส่วนของภาพถ่ายนะครับ ส่วนของวิดีโอแล้วก็การตั้งค่าเพิ่มเติมขนาดภาพสูงสุดเนี่ยครับแปดล้านนะครับการตรวจจับใบหน้านะครับมีเครื่องวัดคือตัว metering mode นั่นแหละมี ไอ เอส โอ ครับมีตัวป้องกันการสั่นไหวของภาพนะครับแล้วก็ โหมดวิดีโอก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น Full เอช ดี ครับแล้วการตั้งค่าเพิ่มเติมก็มีเรื่องของ จี พี เอส tracking นะครับปุ่มปรับเสียง นะครับตัวนี้คือส่วนที่ซ่อนไว้อยู่นะครับหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าไอตัว เอส สี่ ตัว Mega Samsung รุ่นใหม่ๆเนี่ย สามารถที่จะเอาปุ่มปรับเสียงนี่มาปรับใช้งานได้นะครับ ปกติเขาตั้งค่าเป็นปุ่มซูมครับ เราจะมาเปลี่ยนตั้งค่าเป็นปุ่มกล้องถ่ายภาพก็ได้นะครับแบบนี้ เสร็จแล้วก็กดปุ่มด้านข้างได้เลยถ่ายรูปได้เลยแบบนี้ครับกดปุ๊บ ถ่ายกดปุ๊บ ถ่ายนะครับ เช่นเดียวกันครับกับ Mega หกจุดสาม นะครับตรงนี้ก็ เมนูกล้องเหมือนกันการตั้งค่าเบื้องต้นอยู่ตรงนี้นะครับ โหมดกล้องแบบเดียวกันเลย โหมดการถ่ายภาพ อ่ะมีมากกว่านิดหน่อย ตัวนี้มี เจ็ด ตัวนี้มี เก้า ครับ หกจุดสาม ครับ มีเพิ่มในส่วนของตัว Rich Tone ครับ คือถ่ายภาพแบบ เอช ดี อาร์ แล้วก็เรื่องของ Night Mode ส่วนการตั้งค่าเบื้องต้นก็มีประมาณนี้ครับ แล้วก็แตะ ไปส่วนการตั้งเพิ่มเติมได้ และการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ จี พี เอส Tracking Review แล้วก็นี่ครับ ก็นี่ครับ ปุ่มปรับเสียง เลือกเป็นซูม หรือเลือกเป็น Shutter Camera ก็ได้ครับ เรียกว่ากดปุ๊บถ่ายรูปได้เลย อ่า นี่ครับ คือกดปุ่ม Shutter ด้วยปุ่มปรับเสียงได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับตรงนี้มีเรื่องของเอฟเฟกต์ภาพครับซ่อนอยู่ นี่ครับ เลือกปรับให้มัน detect เฉพาะสีแดงและสีเหลืองได้ หรือเราจะเลือกแค่สีน้ำเงิน ไม่มีสักสีเลย สีเขียวก็ไม่มีให้เลือกอีกซะอย่างนั้น อ่า ปรับภาพเป็น sepia Solarize Vintage นะครับ มีโหมดปรับภาพต่างๆได้ แล้วก็นี่ครับ โหมดเอฟเฟกต์ ห้าจุดแปด ก็มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ สำหรับหน้า Home Screen นะครับของ ทั้ง Mega ห้าจุดแปด หกจุดสาม เนี่ย Samsung มีการปรับเพิ่มเติมให้สามารถใช้งาน ในแบบแนวนอนได้นะครับ นี่ครับ เพราะว่าเครื่องมันใหญ่มากนะครับ ใช้งานแนวนอนได้ก็อาจจะสะดวกมากขึ้นในการใช้งานต่างๆ รวมถึงเวลาเราบางทีเล่นเกมอยู่กลับมาหน้า Home เนี่ยมันก็ใช้งานได้สะดวกมากขึ้นไม่ต้องแบบเล่นเกมเสร็จปุ๊บกลับมาหน้า Home แล้วต้องมาตั้งแบบนี้พลิกเครื่องไปมาลำบากนะครับ แล้วก็มีโหมดที่เรียกว่าเป็นการใช้งานแบบแนวนอนให้ด้วย ต่อมาครับในเรื่องของประสิทธิภาพตัวเครื่องนะครับ Multi Touch ของ หกจุดสาม นะครับ แน่นอนว่าขึ้นถึง สิบ จุดนะครับ สูงสุด ส่วนตัว ห้าจุดแปด นี่ ตึงตึงตึงสูงสุดที่ ห้า จุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการทัชนี่ ส่วนเรื่องของการทัชแล้วการไขว้จุดนี่ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับตัว หกจุดสาม ก็เช่นกันครับ Panel ตัวทัชถือว่าโอเคเลยทีเดียวครับไขว้จุดได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องการสลับตำแหน่ง นะครับ Quadrant Standard นะครับ สำหรับผลคะแนน Quadrant Standard นะครับของ Mega ห้าจุดแปด นะครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อยหกสิบสี่ คะแนนครับ ส่วน หกจุดสาม ครับอยู่ที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง คะแนน มาต่อกันที่การทดสอบ AnTuTu Benchmark ครับ ผลคะแนน AnTuTu นะครับของทั้งคู่ Mega ห้าจุดแปด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดสิบหก คะแนน ส่วน หกจุดสาม ครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คะแนนครับผม ส่วนการเล่นเกม สาม มิตินะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นตัว Dark Avenger กัน เพราะเกมนี้ก็ค่อนข้างจะมีมิติแล้วก็การเล่นแล้วก็ตัวละครออกมาค่อนข้างเยอะครับ จะได้ดูว่า ซี พี ยู มันไหวหรือเปล่าในการแบบ เจอตัวละครหลายตัวเข้ามาพร้อมๆกัน คราวนี้มาดู Mega 6.3 บ้างครับ เกมเดียวกันนี่แหละ แน่นอนครับสำหรับ Galaxy Mega ทั้งสองตัวนะครับก็เป็นการที่ Samsung เนี่ยขยายตลาดหน้าจอใหญ่ให้มันใหญ่ขึ้นอีกนะครับสำคัญคือเรื่องของการพกพาครับหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะพกพาลำบากไหมลำบากแน่นอนครับใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ละกระเป๋าเสื้อนี่ก็ถ้าจะยากแล้วนะครับผม งานโดยรวมครับความลื่นไหลการใช้งานทั่วไปถือโอเคแล้วแหละแล้วก็หน้าจอมันยิ่งใหญ่ขึ้นด้วยทำให้มันพูดง่ายๆมันเล่นเว็บสะดวกคือมันมันเป็นเรื่องของการใช้งานของคนมากกว่าครับว่ามันจะไปตอบโจทย์ใครตรงไหนเพราะว่าหน้าจอใหญ่ขึ้นก็เล่นเว็บสะดวกขึ้นทำอะไรบนมือถือก็ได้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับเห็นว่าขนาดใหญ่ก็พกพายากเท่านั้นเอง ต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นนี่เหมาะกับการใช้งานแบบสองมือมากกว่าครับคืออาจเป็นถือแนวนอนก็ได้หรือว่าการถือแบบนี้ก็ยังโอเคครับแต่ว่าสองมือเนี่ยดีกว่ามือเดียวเพราะมือเดียวนี่จะเริ่มใช้งานยากแล้วนะครับ ห้าจุดแปด ก็มีเรื่องของการใช้งานแบบสองซิมนะครับราคาก็ถูกกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ส่วน Mega หกจุดสาม ก็ซิมเดียวครับแต่ว่าตอบโจทย์ในเรื่องของเป็น player เป็นเครื่องเล่นมัลติมีเดียดูหนังก็จอใหญ่เล่นเว็บเล่นเกมก็จอใหญ่ครับอลังการงานสร้างกันไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ droidsans Review ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ